การขึ้นทรง ไม่ว่าจะเป็นต่ำเป็นสูง มันจะจบด้วยหวีเล็ก เพราะฉะนั้นเป็นหวีเล็กเป็นหวีที่ทำยากที่สุด และเรียนยากที่สุด แล้วก็โอกาสแหว่งเยอะที่สุด นะครับ ลูกค้าคนนี้ ไม่ไว้จอน นะ ลูกค้าคนนี้จะไม่เอาจอนคือจะเอาขาว แล้วก็ไล่ นี่ครับ
เดี๋ยวเมื่อวานไปไหนมา
เริ่มเลยนะครับ
ต้องซื้อแบต
สะบัดก่อนเลยตรงจอนเนี้ยเอาจอนออกก่อน 1 2 3 4 5 แล้วก็ขวาน ขวานพอเสร็จแล้วใช้หวีวางเข้าไปแนบตรงนี้ ใช้มุมปัตเตอร์เลียนด้านซ้ายไล่
นี่คือเราลงสูงใช่ไหมครับ
สูงต่ำตัดเหมือนกันครับ ตอนนี้ยังไม่ได้บอกว่าต่ำหรือสูง
ครับ
นะครับ ไล่ แล้วช่อต่อไปเราไล่ขึ้นไปเชื่อมเลย อย่าแนบนะฮะ อย่ายกสันหวีแบบนี้ เห็นไหมฮะ อย่าไถยาวแต่เลื่อนอยู่ใกล้ๆ แล้วก็ไล่ไปเลย นะครับ แล้วก็ต่อไปเรื่อยๆใช่
เดี๋ยวแนบ
แนบ
ครับ ตรงนี้แนบได้เพราะมันขาวถูกไหม
แนบแต่ขึ้นบนแล้ว
แนบใช่ ตรงนี้ก็ลอยไปปกติธรรมดาขึ้นมาเลยหาฐาน สูงต่ำอย่าเพิ่งไปคิดมัน เอาให้มันได้ก่อนเครื่องมือนะครับ ได้ ขึ้นมาให้สุด ให้สุดจนมือซ้ายเราเนี่ยชนกับไหล่ลูกค้า ด้านนี้ พอเสร็จแล้วเราก็ขยับตัวไปอยู่ตรงจุดท้ายทอย แล้วใช้มุมปัตเตอร์เลียนด้านขวาหาขาวขึ้นไปเหมือนกัน ให้มันกินประมาณไม่เกิน5ซี่
หาเขา
ใช่ ขึ้นไปเชื่อมนี้พอเราคว้านมานี้แล้วใช่ไหม ตรงนี้ก็ไปเชื่อมนี้ พอเสร็จปุ๊บก็ไล่จากนี้เลย
ไอ้อยาก
อย่ากดเข้าไปนะฮะ อย่าให้ปลายหวีนี่เผยออกมา แนบเลยปั๊บ ฮะ ใช้มุม ขวาขวาไล่ขึ้นมาเชื่อมกับฐานที่เราวางมาจากตรงนี้
ไล่ขึ้นมาใช่ไหมครับ
นะครับ ใช้สายก่อน ใช้ตรงกลาง ใช้มุมขวาแล้วบิดออกมา ถ้ามันติดเราก็บิดออกด้านนี้ได้ เห็นไหมฮะ ขึ้นมามันก็จะมาเชื่อมกับฐานที่เราไล่มาจากนู้น เวลาเรายกรอยทำไงครับ วางหวีเหมือนเดิม แล้วยกออกมา คือเราจะสร้างฐานทรงอะนะครับจำไว้อย่างหนึ่งนะครับ ต่ำสูงก็แล้วแต่ให้ดูใบหูเขาเป็นเกณฑ์ ฐานทรงมันจะเท่ากับใบหูเลยเนี่ย ตรงเนี้ยโทษนะครับ เห็นไหมขอบตรงนี้ก็เท่ากับตรงนี้ ไม่ว่าใครเหมือนกันตัดตรงนี้มันก็ต้องเท่ากับตรงนี้ นะครับ ทรงอะไรก็แล้วแต่ดูไหมฮะมุมมันจะเท่านี้ เห็นไหม ต่ำสูงไงก็แล้วแต่แต่ตัดต่ำมันก็ต้องตรงนี้มันต้องเท่ากับตรงนี้นะครับ ห้ามให้มันเว้าเข้าไป ยังไงให้ดึงมาที่ใบหู ตรงจุดนี้ก็เหมือนกัน ไล่ออกมามันจะมีเกณฑ์จากตรงนี้มานะครับ มันไม่เนียน เราก็สามารถเน้นได้ เน้นได้ เริ่มได้ทำเนี้ยนะครับ พอเสร็จแล้วเราก็มาเริ่มด้านนี้ ด้านซ้าย นะครับด้านซ้ายก็เหมือนกันก็ทำไม่มีจรเหมือนกันสะบัด1 2 3 4 5จนแล้วก็ขวานเสร็จวางกากลูกแก้วก่อน นะครับวางมาก่อนแล้วก็ไล่ขึ้นไป นะครับมุมขวาวางแล้วก็ไล่ขึ้นไปเนียนแล้วเสร็จปุ๊บก็แทงหวีไปด้านนี้ แล้วเสร็จปุ๊บก็ไล่ ยืนยังอยู่กับที่นะฮะยังไม่ต้องขยับ นะครับ เดี๋ยวก็จะถ่างเยอะนะครับหรือจะยืนหนีบๆอย่างนี้ก็ไปนะครับ ไล่ นะครับไล่ขึ้นมาแล้วต่อมาถึงตรงนี้ปึ๊บขึ้นมา ขึ้นมา ขึ้นมาพอเสร็จมาถึงนี้หาขาวเหมือนกัน ปึ๊บขึ้นมาแล้วเสร็จปุ๊บก็วางหวีเลยเวลาวางหวีอย่าขวางกับตีนผมเขานะครับให้วางแนวเดียวกับตีนผม นึกออกปะตีนผมก็มาไงใช่แล้วก็ดันขึ้นไปเลย ขึ้นไปเลย นะครับ มาถึงตรงนี้ขยับมานิดนึงแล้วก็ไล่ขึ้นไป ไล่ขึ้นมาเลย ครับคุณทรงพล ครับ11 ถึง